สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือนะครับ อันนี้เป็นเทค2นะฮะ หนังสือวันชื่นคืนศพของคุณภาคินัยนะครับผม ก็เป็นหนังสือของโซฟา น่าจะเป็นโซฟาพับลิชชิ่งนะครับผม ราคา 200 บาท หนังสือออกเดือนที่แล้วนะครับ สิงหาคม 2560 นะครับผม ก็เป็นหนังสือใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ ภาคินัยเขียนซีรีส์เกี่ยวกับแนวสยองขวัญสั่นประสาทหักมุมเนี่ยออกมานานหลายปีแล้ว แล้วก็มีผลงานออกมาค่อนข้างถี่นะครับผม ถ้าเกิดเทียบกับเมืองนอกคงประมาณสตีเฟนคิงเมืองไทยนะฮะ ก็ เป็นนักเขียนที่มีอายุน้อย อัจฉริยะ มีตัวหนังสือที่น่าสนใจ มีวิธีการเล่าเรื่องที่ฉลาด แล้วก็มีการหักมุมที่น่าตื่นเต้นตื่นตระหนกอยู่บ่อยๆครั้งนะครับผม ก็แนะนำครับ อันนี้ก็เพิ่งอ่านจบเป็นหนังสือระดับประมาณ 3 ดาวนะครับผม มีเป็นจริงๆวันชื่นคืนศพไม่ใช่หนังไม่ใช่นิยายขนาดยาวนะครับ แต่ว่าเป็นนิยายขนาดสั้น เป็นเรื่องสั้น 5 เรื่องนะครับผม ก็ประกอบด้วย Midnight Movie เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงหนังเขย่าขวัญนะครับ แล้วก็ The Opposite วิมานดิน ก็เป็นแนว หักมุมฆาตกรรมหักมุมนะครับผม แล้วก็ทวินนะฮะเราเป็นฝาแฝดนะครับผม แล้วก็ Where You From ซึ่งเป็นแนว เขย่าขวัญหักมุมไซไฟนะครับผม ซึ่งเป็นแนวถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับภาคินัยหรือสำหรับเท่าที่เคยอ่านมานะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแอปคนแอบรักนะครับผม ซึ่งเป็น หนัง ซึ่งเป็นเรื่องสั้นหักมุมแนวใหม่อีกแล้ว <coughs> สองตอนแรกค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับผม เพราะว่าเรื่องราวซ้ำแล้วก็ไม่มีอะไร ดึงดูดนะฮะ ฉากสยองก็ไม่ค่อยสยองเท่าไหร่นะครับผม ส่วนหนังสือจะเริ่มสนุกตอนที่3ถึง5นะครับผม ตอน3นี่เป็นตอนแฝดนี่ก็เป็นหักมุมกลับมาเป็นภาคินัยคนเดิมครับผม สามารถเล่าเรื่องได้อย่างตื่นเต้น สนุกสนานเลือดสาดกระฉูด สยองขวัญ แล้วก็มีหักมุมในสไตล์ของภาคินัยครับผม ซึ่งการหักมุมแบบภาคินัยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ คือถ้าเกิดเป็นแนวเขียนเนี่ยต้องบอกว่าภาคินัยเหมือนสตีเฟนคิง และเกิดพูดว่าการเป็นเจ้าพ่อหักมุมเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่า ภาคินัยนี่คือเชียมาลานเมืองไทยนะฮะ <coughs> ก็ ตอนแฝดนี่ก็ไม่เหมือนกับแฝดของมาช่านะฮะคนละแนวกันนะฮะ <coughs> แต่ว่าเป็นแนวที่ คิดได้ต้องยอมรับ Where You From เนี่ยผมชอบตรงที่มันเป็นไซไฟแบบมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนอะไรแบบ หักมุม แล้วก็เป็นมีความเป็นไซไฟมีความเป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่ง ผมคิดว่าภาคินัยก็ทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ หักมุมเฉลยหักมุม คลี่ปมเฉลยได้อย่าง ฉลาดนะฮะ แล้วก็ลงตัว ส่วน ที่ชอบ แอปโคแดบรักนี่ก็จะเป็นแนวที่เอาเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัยความปัจจุบันความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฉพาะเขาเรียกว่าอะไร ปัจจุบันทันด่วนนะครับผมเรื่องราวที่มันเป็นทันสมัยเข้ากับยุคอ่ะเอามาปรับเล่าเรื่องเป็นนิยายเขย่าขวัญได้ดีนะฮะแล้วก็เทคนิคในการเล่าเนี่ยแพรวๆมาก มีความแปลกใหม่มีความน่าตื่นตาและมีการเฉลยเซอร์ไพรส์ได้แบบ คือมุกอาจจะไม่ใหม่นะฮะแต่ว่าเป็นมุกที่เราไม่เห็นมาประมาณ30ปีแล้วสมัยการ์ตูนรุ่นเก่าๆมากๆอ่ะซึ่งเป็นแนวที่ไม่ฮิตด้วย มีคนเล่นแนวนี้มาแล้วแนวแบบนะต้อง ไปหาดูเองว่ามันเป็นแนวไหนนะฮะ คือชอบในความฉลาดซึ่งผมคิดว่าไม่รู้ภาคินัยน่าจะเกิดไม่ทันนะฮะแต่ว่าอาจจะ ผ่านหูผ่านตามาหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะแต่ก็ถือว่า เขากล้าที่จะเล่นแนวนี้ซึ่งเราชอบมันเป็น มันก็อย่างนี้แหละ นะ ก็มีความสยองมีความหักมุม มีความเซอร์ไพรส์ มีความสนุกตัวหนังสือของภาคินัยเนี่ยอ่านสนุกอ่านเพลิน เขาเป็นคือสมัยเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยใครจะเขียนใครอยากเป็นนักเขียนใครอยากเป็นนักวิจารณ์ใครอยากเป็นนักเขียนนิยาย ทุกคนทำได้หมดเขียนลงบล็อกพิมพ์ก็ก็ก็แก๊กลงมือถือก็ได้ลงคอมก็ได้คุณก็ออกผลงานมาได้แล้วคุณก็รวมเล่มได้แล้วถ้าคุณเขียนเก่งจริงคุณก็มีคนอ่านคุณ แต่ประเด็นคือโลกนี้ประเทศนี้มันไม่ได้มี นักเขียนเยอะมากที่แบบเขียนแล้วอ่านสนุกอ่านเพลินเหมือนภาคินัยการเป็นนักเขียนเนี่ยไม่ใช่ใครๆก็เขียนได้แต่เขียนให้สนุกเขียนให้เพลินเขียนให้น่าอ่านเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะนัก นักวิจารณ์ก็เช่นกันนะฮะในสมัยนี้ก็ จะบอกว่า นักเขียนรุ่นเก่าๆก็แก่ๆกันหมดแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องมีนักเขียนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาประดับวงการนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เขียนกันเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเขียนเป็นอาชีพเสริม ก็เหมือนภาคินัยก็เหมือนพจน์อานนท์นะฮะก็คือทำเป็นคนที่เป็นคนอัจฉริยะที่ ทำงานเฉพาะทางทำงานอย่างเดียว พจน์ก็ทำหนังไปภาคินัยก็เขียนนิยายไป ก็ เนี่ยผีเสื้อ นิยายเรื่องใหม่ของภาคินัยมาอีกแล้วผมว่าคนที่จะเป็นอัจฉริยะเนี่ยผมว่าเขาต้องแบบหยิบมองเห็นอะไรเขาก็สามารถหยิบออกมา เล่นในทางที่เขาถนัดได้หมดนะฮะ ก็เล่มละ200 บาทครับใช้โปร 11 เหลือ160 บาทก็ของโซฟานะครับหนังสือวางตลาดแล้วน่าจะหาไม่ยากนะครับผม แนะนำครับเป็นเรื่องสั้น5ตอน <coughs> ที่อ่านสนุกอ่านง่ายนะฮะ <coughs> อ่านเพลินนะฮะ ก็ วันนี้ก็ลองรีวิวหนังสือดูไม่เคยรีวิวหนังสือมาก่อนนะก็ โอเคครับผีเสื้อบินมา สวยเชีย ก็ขอลาตาสวัสดิ์ไปณที่นี้นะครับผม